ข้าได้เดินทางมาที่นัดคลาย ในช่วงที่ฤดูกาลใกล้จบลง ที่นั่นน่ะมีบางสิ่งที่ข้าปรารถนา บางสิ่งที่มีเพียงหนึ่งเดียว เก้าหมื่นห้าพันโมราหนึ่งแสนโมรา งั้นหนึ่งแสนห้าพันโมราหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโมราเฮ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเอา เฮ้ยได้โปรดเถอะท่าน เหรียญนี่น่ะข้าตามหามานานแสนนานและนี่ก็เป็นคืนสุดท้ายที่ข้าจะอยู่นัดใครได้โปรดยกเหรียญให้ข้าเถอะ อืม ยกให้เขาไป โอ้ <laughs> นี่สิถึงจะเรียกว่าวิธีของสุภาพบุรุษ เดียนน่ะเคยเจอการโต้เถียงแบบนี้แล้วก็จบด้วยการนองเลือดมาแล้วนะจะบอกให้ เออขอข้าเลี้ยงเหล้าท่านสักแก้วนะ โห ขอพูดอะไรหน่อยสิ ดูเหมือนว่าท่านจะไม่ค่อยสบายใจนะก็ที่นี่นะ ทุกคนที่ข้าพบเจอก็มันจะจ้องชิงไหวชิงพริบกับข้าอยู่ตลอด รวมถึงท่านด้วย ก็เพราะแบบนั้นฉันถึงได้ดื่มฟรีไง <laughs> ก็คงงั้นที่จริงแล้วไหนจะเรื่องการล่าอันบ้าคลั่งไหนจะเรื่องอื่นๆอีกท่านคงไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามีอะไรซ่อนตัวอยู่ในความมืดของรัตติกาล ท่านคงต้องมีคนคุ้มกันแล้วล่ะ แต่แต่ข้าต้องเดินทางคืนนี้แล้วให้ฉันไปส่งเธอนะไม่ต้องหรอกไม่เป็นไร ทำไมล่ะ ฉันรู้จักเส้นทางนะแล้วสิ่งตอบแทนล่ะท่านต้องการเหรียญนี่งั้นเหรอ <laughs> เหรียญนั่นเป็นของท่านเก็บไว้เถอะ ท่านคงไม่คิดว่าทหารประภาคารแบบฉันจะเป็นโจรกระจอกกระจอกหรอกนะฮะ ท่านเป็นทหารประภาคารอย่างนั้นเหรอยอดไปเลย ในขณะที่เขาคุ้มกันข้าไปยังชายแดน โดยที่ไม่ร้องขอสิ่งใดตอบแทน ท้องฟ้าก็มืดลง อากาศก็เริ่มเย็นเยือก แล้วอาการหนาวเสียดแทงกระดูกค่อยๆเริ่มคลานตามมาติดๆเออข้าได้ยินมาว่าข้างนอกนั่นน่ะมี monster กินคนแล้วก็มีแสงจันทร์สาดส่องคอยล่อลวงผู้คนให้หลงทางแหละ <laughs> ท่านกลัวงั้นเหรอ <laughs> ก็ตั้งแต่ที่ข้าได้เรียนนี่มาข้าคิดว่ามีบางอย่างติดตามข้าอยู่พวก monster อาจจะชอบของมีค่าก็ได้โอ้ยอย่ามาแกล้งอากาศเริ่มหนาวลงแล้วนะ เปลวเพลิงสีขาวไม่ได้อบอุ่นอยู่แล้ว <laughs> แล้วเรื่องที่ว่ามีลูกไฟวิญญาณด้วยนี่เรื่องจริงไหมอ่ะ หวังว่าข้าจะไม่โดนเผาจนเกรียมหรอกนะ นั่นสินะ งั้นพวกเราช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะฮะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่าง อย่ามองลงไปข้างล่างจะดีกว่านะ ข้าตัวสั่นสุดๆไปเลยทำได้แค่เดินไปทีละก้าว จนในที่สุด ข้าก็เดินทางมาถึงกองคาราวาน มาส่งเท่านี้ก็พอแล้ว ขอบคุณมากนะหลังจากนี้ก็ปลอดภัยแล้วไปซะ มันทั้งเป็นคำกล่าวลาและก็คำไล่ในคราเดียวกัน <laughs> เดินทางโดยสวัสดิภาพ เมื่อหมอกหนาทึบเข้ามาปกคลุม ร่างของเขาก็หายวับไปกับตา จนกระทั่งข้าเห็นแสงสะท้อนของดวงตาคู่หนึ่งวาบขึ้นมา ข้าสบตาค้างไว้อย่างนั้น แต่กลับบอกไม่ได้เลยว่าสายตาที่จ้องอยู่ เป็นสายตาของมนุษย์หรือเปล่า ให้เสียงภาษาไทยโดย BOSSUN